ไปบ้างนะมึงอ่ะ
<laughs> เตรียมตัว
สัตว์แบบ
ทำไมทุก part ต้องเปิดมาด้วยการที่ทุกคนเล่นมวยปั้มกันวะ
ไม่มีวันได้ทำงานเลยทุกคนเข้าวิหาร มึงกดเริ่มแล้วบอกนะ
อะไร
เริ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ย
เริ่มแล้ว
อ้าวเหรอ
ทุกคนกำลังเล่นมวยปั้มกันอยู่คืออะไรวะ
เล่นไงอ่ะ
เอ้ามันนี่
อุ้ยอุ้ย
แป๊บนึงนะมึงมันเล่นไงวะ
วันนี้เรามาต่อกันใน
โอ้ยทำไมมีฟ้าผ่าอุ้ยเขามีคน
Escape นะครับผม วันนี้เรามีเขีย
เอาไว้ทำอะไรวะ
มีมาอีกคนหนึ่งนะฮะ อีบุ๋นว่าไงลูก
เฮ้ย
มึงเดี๋ยวกูพาไปกดระเบิด
พาไปกดระเบิดเหรอ ไหน ไหนเราอยากเล่นระเบิดจังเลยเนี่ย เราเป็นคีย์
โอ้ยอย่ามือซนกันได้ไหมเนี่ย
เออไปเล่นสักทีเถอะ <laughs> มาทุกคน
ไหนเรานั่งหน่อย
อยู่ที่ Escape แล้วเหรอโอ้โห
พี่พี
กูอยากนั่งไปด้วยอ่ะมึง
กดให้เราหน่อยสิบุญ ว้าแม่มึงตายอุ้ย
เขาไปกันแล้ว
เอ้ยกระตุก
เหี้ย
เออกระตุก
มาเร็วบุญยิงมันเลย เอาไปกอดไปเลย
มาฮะ
ว้า
โอ้ยไปด้วย
ว
โอ้โหพุ่งไปเลย
อ้าว
ลองนั่งดีๆอาจจะนั่งหลายๆคนก็ได้
นะฮะทุกคนรอบนี้ เนี่ยเรามาอยู่กับ Escape นะฮะเป็น part ที่5แล้วในวันนี้ ก็ เออ
แป๊บนึงนะ
โอ้ทำไมมันดีจังเลย นะฮะ
อ่ะเขียนค้างเลยพี่
เออ
เราว่าสวยนะ
อะไรเนาะ
อย่า
เอ้ย
เอออย่า รู้สึกในนี้มันจะมีไอ้นั่นนะมี
ไม่กอดไม่กอด
achievement
ใช่มี
แม่งข้อ
เก็บแล้ว
เรา
อันนี้เก็บ
มีความรู้สึก
เก็บแล้วเหรอโอ้
achievement ไปแล้วจ้า
confuse กับชีวิต แม่งเนาะกำลังถ่ายทำอยู่
ว้าว
เอาแกงจืดไหม
โอ้
เอ้ย
โอ้ my god เราเป็นคนไม่ชอบกินแกงจืดนะทุกคน
เดี๋ยว what the fuck เกี่ยวอะไรกับแกง
ไม่ก็อยู่ดีๆก็คือเคาะก็คือเอ้ย
ไปทุกคนต้องไปยืนกันอยู่ข้างล่างนู่นไปยืนรวมตัวกัน
แม่ งคือแบบ ว่าแม่งเปิดประตูมาเบิร์ดกินแกงจืดไหม โอ้ my god
ทุกคนมาเหยียบ
ไม่ยืนไม่ได้
มาเหยียบมาเยอะอย่าตีกันสิ
โอ้ ย
มายืนมายืนมายืน
นี่คือมุงตำแหน่งมิสแกนต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
โอ้ยอีสัตว์ยืนดีๆดิเหี้ย
เขียนค้างเลย
ยืนเฉย
ยืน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 
เขียนค้างเลย
มา
โอ้ย
เราจะผลักเกณฑ์ขึ้นไป
เรายืน
ห้าคน
เฮ้ย
ห้าคน
เออ
มึงเราเริ่มเข้าสู่ด้านมืดแล้วเข้าสู่ด้านมืด
ต้องมีคนค้างบ้างแหละ
มาฮะ รอบนี้มา Escape ครับผม part ที่ 5
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Escape นะจ๊ะ ฉันคือโคฟิวชั่นเป็นคนสร้างของเป็นคนสร้างไอ้กรงเล็บอ้าว
อ่ะอาจจะ
เอ้ากูไม่ได้เริ่มเกมเหรอ
ใครกด
เอา
อ้าว เดี๋ยวไม่งง
เดี๋ยว
อย่าหากดมั่วซั่ว
เดี๋ยวมัน
เอา
ดิ
อันนั้นมัน อันนั้นมันปุ่มกลาง
อย่าหากดมั่วซั่วดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะฮะ
โอ้ยคุณแจมชอบมือบอลนะ
<laughs>
มือบอดนะ
ไปไปรถไฟเหาะ
เออค้าง
ไป
ค้าง
เคนนะฮะพอดีว่าผมมีลูกสมุนอยู่ข้างๆนะก็คือคนที่ชื่อว่าเครนคนนี้เลยนะฮะพุซซี่
ค้าง
ไป
อ้าวอ่ะ
อย่าบูบี้พุทซี่น้อง
เขาเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้าง่เรานะฮะ
พี
แล้วเรา
ค้าง
โอ้ยโอ้ย
ไปเหยียบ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 อย่ากดอีกนะ
โอ้ย
อ้าว
เอ้ย
อ่ะ
อ้าวมึงกูตกโลกโอ้ my god อ๋อนี่ไงกลับมาละ
อ๋อยังอยู่
เมื่อกี้เราตก
<chuckles>
เราวาร์ปมาแล้วตกอ้าวบดีโกเลม
อย่ากดนะอ่านต้องอ่านก่อนหรือเปล่าเอาใครนอนมานะ <laughs>
เอาเลย อ่าฮะว่าไงto claim the อ๋อเพื่อที่จะเอา
ทุกคนรู้จักปุ่มนี้ปะ Reset Progress
ขนแกะสีฟ้าแกจะต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ขอให้โชคดี
เฮ้ยอย่าตี
อย่าเพิ่งตีดิ
แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนเขาบอกให้ escape ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันควรที่จะต้องมีอะไรออกจากห้องนี้ได้สิ
อะไรเสียงอะไร
พี่บอก
ตรงส้วมปะ
เออ
โอ้
เออกูก็ว่าส้วม
อ้าว
ไม่เรื่องไอ้ตรงนี้
ฮะคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรออ๋อไม่แปลกไม่แปลกมันต้องไม่ง่ายอยู่แล้ว
โอ้มึงทำอะไรมัน อ้าว
อ๋อนี่ไงแกมีทางไป
อันนี้อะไรเสารูดลงนรกเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวนะฉันจำได้แล้ว
<laughs> Behold my face
เอ้ยเดี๋ยวนะฉันจำได้แล้ว
โอ้ย
The Client Dimension
พันโอ้โห my god ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไป้ก่อนนะ
โอ อะไรเนี่ย
ที่นี่สวยเหมือนเราเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
อ้าว
เอาใครแย่งรถเคน
ตายเคน เราไปทีหลัง บายโอเคเหนื่อยจังเลยไป
โอ้ my god โอเคกูรู้แล้วมันคืออะไรโอ้
<chuckles>
my god
อ้าวทำไมทุกคนกลับมา
เฮ้ย
แกเรารู้ว่าที่นี่คืออะไรเรารู้สึกว่าเราเกลียดมากเลยอะ
สวยเหมือนเราเลยอ่ะ
พอเรารู้ว่าที่นี่มันคืออะไรเรา
เฮ้ยสวยเหมือนเรา
อะไรอะ
รู้สึกเกลียดเลยอะ
เลยอ่ะ ชอบ
เรารู้สึกเกลียดเลยพอเรารู้ว่าที่นี่คืออะไรอะเรารู้เลยอะ โคตรหัวร้อนอะพูดตรงๆตรงเนี้ย
อะไรอะ
เดี๋ยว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 
อย่าตีดิสัตว์
ไม่กลับไปเลย
โอ้
เอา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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนมือบอลน่ะเสกอันรถไฟดักหน้าเคนแล้วก็
ตา
อุ้ยสวยมากที่ไหนครับเนี่ย
มาบุญมาบุญมา แล้วสับข้างล่างสับข้างล่างสับข้างล่าง
มันไม่เข้ามาตรงนี้เหรอ
อันนี้ puzzle ไม่มึงไม่มันออกแบบออกแนวไอ้นี่หน่อย มามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
เอา puzzle เหรอไหน
มันไม่เชิงว่า puzzle อ่ะมันแบบ
มันเป็น survival ไง
มันแนวแบบ
ไอ้ยไม่ใช่ survival escape ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันคือ escape ไงแต่คือแบบเราต้องเล่นหลักการในหลักการกดตรงนี้แล้วแบบอันนี้ทำงาน
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวก็ตกขึ้นมาดิโอ้มึงกูขอโทษ
อะไรเงี้ย หวยเหอะ ตกฟาดมึงตายแน่เขาดู
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
ว่าต้องมีคนกด
ทางนี้เหรอ
แล้วก็กด
อ่ะ
อ๋อมึงมันมีอันนี้ สับแล้วมา
ไปเคนขึ้นไป
เอ้าตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้อะไรอ๋อปิดตรงนี้ เออเอ้าไหนวะ
เออไป
ไม่ปิดไว้ปิดไว้ปิดตรงนี้เออปิดตรงนี้เสร็จแล้วเดินไปตรงนี้
ใช่
เห็นแล้วหรอมานั่ง
ปิดตรงนี้
ก็เล่นไปทำไป
อืมโอเค
กูดูนี่มึงเล่นไปทำไปมึงเซียนแล้วมึงมีกี่มือฮะ
ทุกคนมา
แปด
<laughs> อุ้ยเหี้ยตกใจ
ยาอ่อน
มีจำสแกร์ด้วยอ่ะเซียนมากมันเซียนมากบ่นมันเซียนมาก
มีคนขังเคน
ฮะ
เซียนมากเลยมันทำได้ยังไงบ่น
เฮ้ย อ้าวเคนนอนเลยอ้าว
เอา
เกนนอนลงเลย
<laughs> อ้าว
ช่วยด้วย
เคนนอนด้วย
ไม่หา
เฮ้ยช่วยเราที
เนี่ยนี้
คืออะไรวะ
กดนอนยังไงวะ
อ๋อ
ว้าวมันบั๊ก
เออมันต้องมีกดนอน
<laughs> เคน
มันต้องใช้แท็บโด
อ๋อมันคือ Escape
อย่าแย่งกันเปิดนะอย่าแย่งกันเปิดนะ
ก็แฝง Escape ที่แฝง puzzle ใช่ไหมเนี่ย
โอเค
ก็
เราก็
อืม
เขาบอกว่าอย่าแย่งกันเปิดอันนี้ก็แย่งเปิดและเกิน
เปิดอันนี้เสร็จแล้วเราก็
ต้องไปทีละคนไปทีละคนเดี๋ยวเราปิดท้ายให้
โอ้
ลวง
ตก
เอเบิร์ดไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเปิดอ๋อตรงนี้เหรอ
โอ้แบบ
ขึ้นตรงนี้เหรอ
อ๋อตรงนี้โอเคโอเคโอเค ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
โอ้ยแล้วก็เบียดเคนตก
อ้าว
โอ้พระเจ้า
<laughs>
น่าสงสารจัง
ไปเลย
มันไปไหนต่อวะ
ปิดไอ้นั่นก่อนต้องมีคนปิดก่อน
อุ้ยอีเหี้ยเยอะแกดูตรงนู้นดิ
เดี๋ยวต้องปิดยังอ้าวเดี๋ยวมีคนลงมาปิดให้หน่อยสักคนนึง
เดี๋ยว
โอ้ย
เอาไม่ต้องแล้วเดี๋ยวปิดให้ อ้าว
เอ้า
นี่เนี่ยมา โอเคอ้าว
มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอคนอื่นก่อนอย่าเพิ่งรีบไป
เคน
โอ้ไม่นะเบิร์ด
เคนปิงอ่ะ
เรารีบ
ขึ้นได้ไหมน่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับขึ้นได้
เอา
อ้าวเคนใจเย็นอย่าเพิ่ง
เคน
ห้องนั่ง
อุ้ย
กระตุกอ่ะ
เคนมาแล้วนี่ แล้ว กระโดด เอ
บ่นมึงลองมายืนตรงนี้ดิ
ไอ้พวกนั้นน่ะอย่ารีบไป
บ่นมึงมายืนตรงนี้ดิบ่นมึงมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
รอคนอื่นด้วย
นี่
เร็วขึ้นมา
checkpoint เว้ยมึง
รีบแต่นั้น
รู้ลงมาลง
ตกลงมามึงก็ขึ้นมาได้เว้ยเปิดไว้เปิดไว้ checkpoint มันเป็น checkpoint เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะกู
โอ้
อุ้ย
ได้
อ๋อมึงเราได้ธนู
ต้องกระโดดเหรอ
อ๋อดิดตัวขึ้นไปข้างบน
มา เราได้ธนูมาแล้ว
ไหนขอยิงหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยห้ามกระโดด
โอ้ยสูงเลยอ่ะ
โนจัม
no jumping อันนี้เรากระโดดไม่ได้เว้ย
แบบว่าเราต้องใช้โบเว้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เราต้องใช้ไอเนี้ยยิงใส่ตัวเอง
ธนูเหรอ
เอา
ไม่
เอา
เหมือนกับเราต้อง
อ้าวขอโทษ <laughs>
อ๋อทุกคนเรารู้แล้วการที่เรายิงปุ่มข้างล่างมันจะเป็นการสับสวิตช์เว้ย
โอ้
อย่ายิงนะอย่ายิงโอ๊ย เอ็ม
เขาให้เรายิงอะไร
ผลไม่เกิด เป็นเออนั่นแหละ
อ้าวหมูปักบุ๋มตก
เบิร์ด
โอ้ย
ถ้ากดกระโดดจะเป็นยังไง
ไม่ได้กดไม่ได้มันไม่ให้กด
กดไม่ได้
อุ้ยเฮีย
ไม่อย่าเล่นก่อน
อย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่ว
แล้วพวก แล้วพวกแก แล้วพวกแกก็ยิงกันอยู่ เออ
เฮ้ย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  เฮ้ยอ้าว ไม่มันต้องไปทีละ step เว้ย ต้องมีใครคนหนึ่งขึ้นไปก่อนอ่ะไม่ก็ขึ้นไปพร้อมกันอ่ะ เพราะไม่ค่อยๆทยอยขึ้นสิต้องทยอย
มาให้คน
ขึ้นมาขึ้นมา
ด้วย
หนึ่งอะยิงให้คนหนึ่งอะยิง เราก็ให้ที่เหลือไปตาม
เอออย่างเงี้ย
อืม
อ้าว
อืม
อ้าว <laughs> หมุน <chuckles>
ตอนขึ้นไปข้างบน
ว้าว
เดี๋ยวให้บุญให้บุญมายืนยืนให้หมดยืนให้ครบอ่ะเออ แล้วก็วน
เออ
เออไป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 
จะโดน
ไปให้หมดไปให้หมด
ยิง
ขอบคุณ
ใครร่วงวะ <laughs>
ขอบคุณ
ไม่ไปงั้นไปสองคนพอไปสองคนพอมันจะยิงโดนกันไงเราไปทีสองเราไปสองคนพอ
อ้าวร่วงหมดเลย
ที่เหลือลงไปรอก็ได้
เปล่าเมื่อกี้มีคนเบียดเคนไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พวกนั้นไปนั่นก่อนพวกนั้นไปตรงนั้นก่อน
เออเดี๋ยวก็หล่นหรอก
โอ้ย อู้
เฮ้ยมันวุ่นวายแล้วเนี่ยต้องแบบ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
เป็นพวกลงมาเล่น
นี่ไงเรามาตรงนี้
ตั้ง
ใหม่ไหม
ได้เรามาตรงนี้ได้นี่มาตรงนี้
ไว้ก่อนเลย
เอานี่มาตรงนี้
เนี่ยต้องการ
เอา
เฮ้ย
ไปทาง
เฮ้ย
อย่าเพิ่งยิง
<laughs> พี่
เออ เฮ้ยนี่นี่นี่
เออ
มีไปทาง
โอ้พี่
โล
พี่เราขอโทษ
บุญมึงมองข้างบนดิ โอ้ my god มึงเห็นกูปะ
ทำไมอะสวยเหมือนเรา
ยิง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 
อี
โอเค
อ่ะ
เออเห็นบั๊ก
อันนี้
คุณเคนบักโลงลงไปเลย
อันนี้ อันนี้
เราผ่านแล้ว
เออเออลวงลวงลวง
เวลายิงอะไรสักอย่างให้หน่อย
นี่อะไรอ่ะ
ก็เห็นคุณเคนบักโลงลงไปเลยมาเลยกี้เนี่ย
โอ้
เออ
ขึ้นมาเร็วแล้วก็ยิง
เออเออเออ
โทษขอโทษ
เออโดนคุณเคน
โอ้ยอย่ายิงต้องขยับออกมาห่างๆหน่อย
ฮะ
เออแล้วกูยิงกระโจก
เอ้า
มึงต้องยิงกระจกเว้ย
มันบักโลงลงไปเลย
มึงต้องยิงกันตรงนั้นอะ
ปึ๊บ
นี่อะไรอ่ะ
คือไปโดด
เออ
อย่าเพิ่งยิง ต้องขึ้นทางไหนทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่ทางนี้
พอขึ้น
นี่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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเคขึ้นไป
เยี่ย
โทษ
เคขึ้น
ตรงไหน
เคนี่ขึ้นไปสิเอ้าเค
โอ๊ย
บอกให้ขึ้นไป
เขาบอกว่าขอขึ้นไปก่อน
แล้วมึงก็เดินไปเดินไป
เดี๋ยว ทีละ step ทีละ step
ตรงนั้นคุณเคนก็ได้ขึ้นไป
อ๋อบูนมึงรู้แล้วมึงมายืนตรงนี้มึงยืนตรงมุมนี้ยืนตรงมุมนี้
อ้าว
ยืนตรงมุมยืนตรงมุมเดี๋ยวกูยิงเองเดี๋ยวกูยิงเองมึงมายืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะแล้วคุณเคนก็มาขึ้น
เออมึงระวังนะมึงเถิบมาตรงนี้มึงเถิบมาตรงนี้ยืนตรงนี้
ก็
เอาไปนู่นแล้ว
เออแล้วมึงก็ยิงไปตรงนู้นยิงไปตรงนู้นยิงยิงยิงให้มันโดน เออแล้วมึงก็เถิบมามึงก็เถิบมา
เคนอย่าเพิ่งไปนะใจเย็นก่อน
เถิบมาอยู่ข้างหลังกูเถิบมาอยู่ข้างหลังกู อยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหลังเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออมึงยิงเลยก็ได้มึงยิงเลยก็ได้อะ
อ่ะแล้วก็ยิง
ยิงเลย อ้าวพูด
สั่น
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ
ด้วย ก็ยิง
เออ ยากนะ ยากนะว่าไป
ให้เราไปยัง
เนี่ยเดินเลยเดินเลยเออแล้วก็ยิงอีก
เออ ยากนะว่าไป
ให้เรา
เออแล้วก็ต้องยิงอีกใช่ไหมยิงอีก
เออ
เอ้ยเออลืมกระโดดไม่ได้อีก
บุญมา เดินมาเลย เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวเรากดให้
ตัวยิงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยยิงกูทำไมล่ะ
อ่ะ
เออ
ลืมว่ามันกระโดดไม่ได้
เออ
นี่หว่า
เออ
เลย
อ๋อ บุญ ต้องให้นี่อีกเหรอ
ไปยิง วิ่งอ่ะแล้วก็ยิง
เขาไปนู่นกันแล้วว่าเคน
อีเจริญ
<chuckles>
ต้องยิงแน่เลย มึง เพราะว่าต้องยิงแน่เลย
เดี๋ยวต้อง
ข้ามไปทางนู้น
เองมันมีสวิตช์ไฟอยู่ตรงนั้นอ่ะบู
นี่ไง
เดี๋ยวเราไปเอง
มึงนี่ไง เดี๋ยวกูเดินไป เดี๋ยวกูเดินไป เดี๋ยวกูเปิดให้ มา เอ
ได้แล้วนะ
อ ทำสะพานให้ละ
มีเหลี่ยม
เออว่ะทุกคนเราทำตรงเราเปิด
ที่อยากลองตกลงไปว่า
โอ้
แกจะพยายาม
เราทำ
นี่ใช่ป่ะไม่ได้
มาทำไม เนี่ยเราทำสะพานให้แหละ เออ เอ้ย บันไดลิง
เอา
ทำให้แล้วเนี่ยขึ้นมาเลย
เราลืมเปิด เราขอโทษ
เคนวาร์ป
เคน
โอ้โห
เอาเคนอยู่นี่เหรอ
เคนวาร์ปเลยเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรวะ <chuckles> มีสะพานก็ไม่บอก
งงไหมงงเนาะ เออมาบุญมา มาตรงนี้มา เออ โอ๊ย เฮ้ อ๋อ มา ต้องยิงไกลๆเลย
เดี๋ยวต้องไปไหนอ่ะ
มานี่ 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 เอายิงทำไมล่ะ มานี่ ยิงแล้วมันสับสี
อ๋อฮะไปไม่ได้เหรอ อ๋อต้องไปฝั่งนี้
ไม่ต้องยิงต้องยิงเอาต้องยิงให้มันเปลี่ยนสีเอา
โอ้โหแล้วเรามาเจอด่านแบบเดินเจริญมาก
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางเราเนี่ย
เฮ้ยขอโทษเคน
อุ๊ยอยาก
ขอโทษขอโทษ
แล้วทำไมไม่มาขึ้นบันไดตรงนี้ลูก
มาทางนี้มาวิ่งมา วิ่งมา ยิง ยิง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 
ยังกระโดดไม่ได้
ยิง ให้รอบุญมาก่อน รอบุญมา ถอยมา ถอยมาให้ทุกคนถอยมา
หนึ่งกับหนึ่ง
เราก็ยิงไปตรงอันนั้นอ่ะ ยิงไปตรงอันนั้นอีกรอบหนึ่งให้มันโดน ให้มันโดนปุ่มอ่ะ
หนึ่งกับหนึ่งหลบก่อนเดี๋ยวกูผลักคนอื่นตก
เอ อ เราก็ไป
เรามันนักแม่นปุ่ม
เมื่อกี้เราก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
ไปทีละแก๊งอุ้ยค้าง
โอ้ god
โอ้ยค้างชิบหายหลุดเกมไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้เหรอ
ไม่หลุดหรอก
ที่เราขึ้นไปข้างบนแล้วแต่ว่าเราไม่น่ากระโดดลงมา
แต่เซิร์ฟค้างอ่ะ
ใช่เราค้างไงเซิร์ฟก็ต้องค้างด้วย
โอ้ my god พี are you okay?
โอ้ not responding
No.
มันหมุนอ่ะ
เยี่ยมไปเลย
โอ้ ตัดชั่วคราวได้ปะ ตัดออกเอาแล้วไปเดี๋ยวใส่ใหม่
เว้ย
อ้าว หลุด
โอเค number one
ทำไม
เล่นใหม่
ไม่ มันคงไม่เล่นใหม่หรอก แต่ทำไม Escape วุ่นวายจังวะ
เออ นะ
เล่นใหม่ตั้งแต่เริ่ม
ไม่ มันไม่เล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มหรอกถ้าคน พี่ตอนนี้ต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมหลุดใช่ปะ
กาว่ามันไอ้นั่นน่ะ มันไม่ทำงานอ่ะ
เอาหรอ
เกม crash
อ้าวไปเปิดใหม่รอเปิดใหม่ทุกคน
โอ้ หลุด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 
ไปรอ
ไม่ตัดจบ part ก่อน
ตัดจบ part เนาะ
เธอตัดจบ
โอเค
ไปก่อนนะเบิร์ต
ให้เราตัดจบก่อน
ตัดจบไปก่อน
ทุกคน
มัน